คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ซึ่งลูกชายแค้นแทนพ่อพ่อเนี่ยถูกเพื่อนบ้านทำร้ายปรากฏว่าลูกชายเองเนี่ยก็เลยไปล้างแค้นอริของพ่อโดยอริกำลังนั่งรดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอามีดพุ่งเข้าแทงเลยดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมครับทางด้านของสภ.ไทรน้อยนนทบุรีเขาได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิตนะฮะซึ่งชื่อว่าคุณอดิเรกตอนที่ไปเจอร่างคุณอดิเรกเนี่ยคุณผู้ชมครับพบว่าคุณอดิเรกแกโดนแทง หนึ่งแผลแล้วก็คนก่อเหตุคุณผู้ชมครับไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะชื่อว่านายวิสูตรคุณผู้ชมดูผังตัวบุคคลตรงนี้ว่าใครเกี่ยวข้องอะไรยังไง ทางด้านของมือมีดเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือทางด้านของคุณวิสูตรเขาเป็นลูกชายของทางด้านคุณนนทรีแล้วนนทรีเนี่ยทะเลาะกับคนตายคุณผู้ชมเห็นผังใช่ไหมฮะก็คือทางด้านคุณดิเรกจุดเกิดเหตุครับที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้ โดยสองคนนี้ทะเลาะกันเป็นประจำแต่ประเด็นก็คือวิสูตรเนี่ยตอนแรกเนี่ยญาติจะไม่กล้าบอกด้วยนะครับว่า คุณพ่อนนทรีโดนคุณอดิเรกทำร้ายแต่ระหว่างที่กำลังกินข้าวเนี่ยญาติเล่าให้วิสูตรฟังวิสูตรเนี่ยโมโหมากถึงขนาดเกือบจะคว่ำโต๊ะกินข้าวแล้วปรีไปที่บ้านอดิเรกเป็นจังหวะที่อดิเรกกำลังรดน้ำต้นไม้หลังจากนั้นเนี่ยตัววิสูตรจ้วงแทงเลยล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องนะครับทางทีมข่าวช่องแปดลงไปยังจุดเกิดเหตุ แล้วเราเองเนี่ยไหนเปิดจุดเกิดเหตุขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเลยเนี่ยวันนี้เราเองได้มีโอกาสเพื่อจะไปติดตามเหตุการณ์นี้ ทางด้านของน้องแนนสิกฤตรีเนี่ยคุณผู้ชมครับได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณศรีเวียงคุณศรีเวียงเนี่ยเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะฮะแล้วคุณศรีเวียงเนี่ยแกเล่าให้ฟังโดยบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยประมาณว่าทางฝั่งของมือมีดคุณผู้ชมครับคือน้องวิสูตรวิ่งเข้ามาที่บ้านคุณอดิเรกแล้วตะโกนพูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกมึงด่าพ่อกูเหรอหลังจากนั้นก็ต่อยอดิเรกทันทีเป็นจังหวะที่อดิเรกสู้กลับเนี่ยนะฮะ ถามว่าแล้วคุณศรีเวียงทำยังไงคุณศรีเวียงบอกเหมือนตะโกนด่าแหม ประมาณว่าโทษนะฮะเหมือนด่าไอ้เรือหายนะฮะไอ้เรือหายมันจะตีอะไรกันนักหนาวะแล้วเจ้าตัวก็ปลีกไปคิดว่าวิสูตรกับอดิเรกจะจบที่ไหนได้ฮะเดินกลับมาอีกทีสามสิบนาทีอดิเรกตายอยู่กับพื้นแล้วล่าสุดเนี่ยก่อนจะฟังเสียงพยานที่ยืนยันเรื่องนี้มันจะมีวงจรปิดคุณผู้ชมเห็นผังใช่ไหมนนทรีกับอดิเรกมีปัญหากันแต่วิสูตรเนี่ยมาแก้แค้นคืนให้วงจรปิดมันจะต้องย้อนกลับไปเป็นยังไงไอ้
ใช่ฮะเป็นช่วงเช้าของวันที่เกิดเหตุเลยก็คือปฐมบทของเรื่องนี้ก่อนที่ลูกของนนทรีเนี่ยจะไปล้างแค้นแทนพ่อสังเกตอดิเรกนี่คือคนตายคนตายไปเตะตัวของคุณนนทรีระหว่างที่กำลังทำงานอยู่แล้วคือเข้ามาปุ๊บแล้วเตะเลยฮะ
นี่ อุ้ย
แล้วเหวี่ยงลงกับพื้นกระทืบอยู่แบบเนี้ย
นี่เพราะฉะนั้นนนทรีเนี่ยโดนทางด้านคนตายกระทืบ
อืม
แล้วหลังจากนั้นญาตินนทรีก็เลยไปฟ้องลูกลูกกำลังกินข้าวอยู่ก็เลยปรีไปแล้วก็ซวกคืนให้ปฐมบทนะฮะอย่างที่เห็นฝั่งนนทรีเป็นฝ่ายเพียงพล้ำ อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ อ่ะขอกลับไปที่คลิปก่อนโปรกยังไม่ต้องเอาขึ้นมาเอากลับไปที่เมื่อกี้นี้เอาต้นเรื่องก่อนอธิบายทีละช็อตกลับไปที่อันนี้ฮะ คุณผู้ชมจะเห็นนี่คือต้นเรื่องระหว่างผู้ใหญ่กำลังทะเลาะกันนี่เห็นใช่ไหมฮะ อดิเรกเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะกับนนทรีเปิดศึกกัน
ด่าใครลูกหมา ฮะ ด่าใครลูกหมาฮะ ดูเลย ด่าใครลูกหมา กูยังไม่รู้เลย ไม่โต้ครับไง
ครับภาพนี้เดี๋ยวจะงงตรงที่ว่าคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมถ้าดูตามผังเลยอดิเรกเปิดศึกเตะนนทรีเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะแล้วทางด้านอดิเรกเนี่ยมีการถามบอกมึงด่าใครลูกหมาเพราะคู่นี้เนี่ยเขาทะเลาะกันอดิเรกตอนแรกคิดว่านนทรีด่าเขาลูกหมา หลังจากนั้นก็เลยตามมากระทืบแล้วก็ถามนนทรีว่าใครด่ากูว่าลูกหมา เห็นใช่ไหมฮะ จนสุดท้ายบทสรุปมันอยู่ตรงที่ว่าพอนนทรีกลับบ้านญาติก็เลยไปบอกคุณวิสูตรว่าพ่อโดนกระทืบวิสูตรก็กระซวกคืนฮะล่าสุดวันนี้ลองฟังเสียงพยานหน่อยคนที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้พยานก็คือคุณศรีเวียงตอนแรกตะโกนห้ามบอกไอ้สองคนนี้หยุดได้แล้วมันจะอะไรกันนักกันหนาสักพักหนึ่งนะฮะตัวเองก็ชิ่งออกไปก่อนกลับมาอีกทีสองคนนี้อดิเรกกลายเป็นศพ
ที่เขาทำร้ายกันมาก่อนเหรอไม่ทราบอันนี้ผมไม่รู้มาก่อนเลยไงไม่รู้เรื่องมาก่อน ก็ผมก็นึกว่าเขาเพราะว่าเขาก็ เป็นเพื่อนกันอยู่อย่างเงี้ยผมก็นึกว่าเขาอ่ะปล่อยมันมันต่อยกันธรรมดาอะไรเงี้ยมั้งเขาเอามาแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือไม่มีอะไรผมอยู่ตรงนู้นวันนี้ผมผมผมก็มองกันละเขาก็ต่อยกันตรงตรงนี้แหละผมไม่รู้ว่ามีอาวุธไงเพราะปล่อยมันเลยพวกนี้ผมก็คิดว่าในใจว่าอย่างนั้นไง แล้วก็ปู่ของผู้ที่ทำร้ายก็เขาก็เดินมาด้วย ค่ะเขาบอกพวกมึงเอากันอีกแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็ลุกขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมผมก็บอกว่าเฮ้ยพวกมึงอะไรกันวะผมพูดแค่นี้ใช่ป่ะแล้วมันก็ต่อยกันนะตุบตับแล้วที่ปุ๊บ เขาก็นอนล้มลงไปตรงนี้ผมก็นึกว่าแบบว่าเขาแกล้งล้มหรือเมาอะไรเขากินเหล้ากันอยู่แล้ว ผมก็เลยเดินมาเข้าบ้านบอกกูไม่สนใจพวกมึงแล้วไอ้ไอ้นุ่นกับเพื่อนไอ้นี่กับเพื่อนผมพูดพูดอย่างนี้นะว่าคือว่ากูไปดูไอ้คนนี้เดี๋ยวมึงก็ว่ากูอย่างนี้อีกเข้าข้างไงผมก็เลยเดินเข้าบ้านไปเลย กลับมามาครึ่งชั่วโมงก็คือออกมาทีบอกว่า โดนแทงผมไม่รู้อ่ะคือผมยังไม่รู้ตอนนั้น
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับวันนี้ทางด้านของ มือมีดนั่นก็คือคุณวิสูตรซึ่งไปช่วยพ่อล้างแค้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้โดนจับคุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่โรงพักเลยสภ.ไทรน้อยวันนี้ครอบครัวของวิสูตรเนี่ยนะครับได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพักโดยเบื้องต้นเนี่ยครอบครัวของวิสูตรได้มีการนำอาหารเนี่ยไปมอบให้กับทางด้านมือมีดโดยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับญาติเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะชื่อว่าคุณเต้เราก็ถามคุณเต้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณเต้เองก็เล่าให้ฟังบอกว่ามันมีเรื่องเดียวนั่นแหละก็คือกรณีที่วิสูตรเขาจะเข้าไปช่วยพ่อเขาหลังจากที่พ่อเขาโดนทำร้าย แล้วเขาก็ยังมั่นใจด้วยเนี่ยนะครับว่า ทางฝั่งของคนตายเนี่ยน่าจะมาหาเรื่องพ่อของคุณวิสูตรก็เพราะเมาเพราะถ้าคนตายไม่เมาเนี่ยนิสัยดีเหตุการณ์นี้ครอบครัวตัวเองเนี่ยต้องมาติดคุกนะครับ เป็นเพราะลูกต้องการแก้แค้นให้พ่ออ้าวลองฟังเสียงญาติดูหน่อยฮะคุณเต้ฮะ
เขาชอบพูดว่าน้าแบบว่า น้าผมก็เป็นคนที่แบบว่าปากไม่ค่อยดีเวลาเมาต่างคนก็ต่างเป็นอย่างเงี้ยพอดีๆกันก็ไปนั่งกินเหล้ากันเพื่อนกันน้องกันพี่น้องกันกับปกติเขาคนเมาอ่ะพี่โอ้โหแต่ถามว่าเรื่องมีเรื่องนานหรือยังมันก็มีจุกจุกจิกจิกกันมาครับผิดใจกันมาประมาณนี้พี่แต่ผมก็ว่าต่างคนก็ต่างเอาดีเข้าตัวใช่ไหมพี่ทั้งน้าเราก็บอกว่าไม่ได้หาเรื่องเขาอะไรประมาณนี้ทางนู้นก็ต้องบอกว่าอย่างว่าพี่
ฮะขณะเดียวกันทางฝั่งคนร้ายว่ายังไงบ้างซึ่งไปแก้แค้นแทนพ่อ
ตัวคนร้ายเองก็ให้การรับสารภาพครับบอกว่าสาเหตุก็คือแค้นที่ตัวคนตายไปชกต่อยพ่อเขาแล้วก็ไปกระทืบพ่อเขาพอทราบเรื่องก็เลยมีการเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะไปล้างแค้นนะแต่ตอนที่เกิดเหตุเขาไปทำงานตรงจุดนั้นแหละแล้วก็เห็นไอ้เจ้าตัวคนตายเนี่ยก็อยู่แถวนั้นมันก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอ๋อทำร้ายพ่อก็เลยเข้าไปกระซวกฮะ
ถูกทำร้ายอ่ะเราอยู่ในที่เกิดเหตุป่ะ อยู่ด้วย แล้วเราได้ช่วยพ่อไหมตอนนั้น ไม่ได้ช่วยทำอะไรไม่ได้เลย แล้วเราทำตอนไหนตอนเย็นใช่ไหม